มาต่อกันที่แชร์ต่อมาแชร์นี้เหมือนที่เราเกริ่นไว้ว่าเอ๊ะทำไมมันต้องมีการสำรวจพฤติกรรมเด็กเบี่ยงเบนทางเพศในโรงเรียน แบบนี้มันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า เมื่อวานนี้ Facebook Page แหม่มโพธิ์ดำก็เลยนำข้อความนี้นะครับมาเปิดเผยพร้อมกับเอกสารบันทึกข้อความของโรงเรียนชายล้วนแห่งหนึ่งที่โคราชครับพร้อมข้อความระบุว่าให้ครูที่ปรึกษาของแต่ละห้องเรียนสำรวจนักเรียนที่มีพฤติกรรมเบี่ยงเบนทางเพศโดยสำรวจอย่างเป็นความลับและส่งรายชื่อให้ฝ่ายบริหารงานทั่วไปของโรงเรียน
คือเพจแหม่มโพธิ์ดำบอกว่านักเรียนของโรงเรียนเป็นคนร้องมาที่เพจนะคะ แล้วก็บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีการเรียกนักเรียนบางคนไปพบเป็นการส่วนตัว แล้วก็มีลักษณะเหมือนให้อาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยล่ารายชื่อนักเรียนในห้อง ล่าสุดในตอนเช้าเวลาเข้าแถวหน้าเสาธงเนี่ยเหมือนกับให้เดินถามกันเลยเนี่ยนะคะว่านักเรียนคนไหนเป็นเพศทางเลือกบ้าง
อืม
อันนี้เป็นข้อมูลที่เพจแหม่มโพธิ์ดำเขาบอกว่านักเรียนที่อยู่ในโรงเรียนเนี่ยร้องเข้ามานะคะนอกจากนี้ยังมีการเปิดเผยภาพของผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งที่อ้างว่าเป็นครูของโรงเรียนนี้มาแสดงความคิดเห็นค่ะในทำนองต่อว่านักเรียนที่ไปโพสต์เรื่องนี้กันที่เอาเรื่องนี้มาเปิดเผยเนี่ยนะคะบอกว่าสาเหตุที่โรงเรียนต้องตรวจสอบเพศของนักเรียนเนี่ยก็เพื่อที่จะได้ดูแลเรื่องระเบียบวินัยเรื่องทรงผมเรื่องการแต่งกายให้มันเรียบร้อยถูกระเบียบนักเรียนเอาเรื่องมาโพสต์แบบนี้โรงเรียนเสื่อมเสียแล้วตัวนักเรียนเองนั่นแหละที่จะเดือดร้อนนักข่าวของเราไปเลยค่ะโคราชไปหาว่าโรงเรียนที่ถูกอ้างอยู่ในโพสต์คือโรงเรียนไหนก็ได้ทราบว่าคือโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยนะคะ
วันนี้โรงเรียนดังเลยนะครับนักข่าวของเราก็เลยได้ไปพูดคุยกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนก็คือคุณบุญเลิศพ่วงเพชรนะครับซึ่งท่านก็เปิดเผยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทางฝ่ายกิจกรรมของโรงเรียนจัดทำโครงการขึ้นมาเป็นฝ่ายกิจการนักเรียนของโรงเรียนนะครับเพื่อต้องการที่จะพัฒนาบุคลิกภาพของเด็กนักเรียนที่มีพฤติกรรมเบี่ยงเบนทางเพศและจะได้ทำบันทึกข้อความภายในโรงเรียนแจ้งไปยังครูประจำชั้นเพื่อทำการรวบรวมรายชื่อเด็กนักเรียนกลุ่มดังกล่าวทางโรงเรียนเนี่ยจะเก็บรายชื่อของนักเรียนกลุ่มนี้ไว้เป็นความลับไม่มีการเปิดเผยแต่อย่างใดท่านผู้อำนวยการบอกว่ายอมรับว่าเรื่องพฤติกรรมทางเพศเป็นเรื่องสิทธิส่วนบุคคลแต่ทางโรงเรียนเนี่ยก็มีความปรารถนาดีนะที่อยากจะนำกลุ่มเด็กที่ได้รายชื่อมานี้ไปเข้ารับการอบรมเพื่อให้เด็กๆเนี่ยรู้จักการปฏิบัติตัวที่ถูกต้องเหมาะสมกับกาลเทศะเช่นเรื่องของการแต่งกายเรื่องของกิริยามารยาทโรงเรียนไม่ได้มีจุดประสงค์อื่นแต่อย่างใดครับ
ทางฝ่ายกิจการนักเรียนของโรงเรียนก็ ทำโครงการเพื่อที่จะพัฒนาบุคลิกภาพแก่นักเรียนที่มีลักษณะเบี่ยงเบนทางเพศนะครับ โดยข้อเท็จจริงนั้นเป็นเป็นเรื่อง ภายในของโรงเรียนนะครับซึ่ง เราก็จะรักษาชื่อของเด็กเนี่ยเป็นความลับนะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของสิทธิส่วนบุคคลนะครับนะเราก็ปรารถนาดีกับเด็กๆทุกคนนั่นแหละครับนะไม่มีจุดประสงค์อื่นซ่อนเร้นอะไรทั้งสิ้นครับตอนนี้ยังอยู่ในวัยเรียนเนี่ยอย่างบางคนอาจจะชอบเขียนคิ้วทาปากอะไรเงี้ยเราก็อยากจะบอกว่า ถ้าในเวลาเรียนอย่างเงี้ยทางโรงเรียนก็ขอว่า เราต้องปฏิบัติตามระเบียบของของโรงเรียน